ลูกสะใภ้อีสาน 1 วันเชียวอ่ะยืนหน่อยแล้วเรายืนหน่อย
คอสตูมวันนี้ ชิมก่อนดิ อะไร ไอ้
มันดิ้น
บ้าปะเนี่ย
มันกินเอ้ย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 
วันนี้จะได้กินหรือเปล่า พี่หมา
ดูนะผมจะทำแบบว่าไม่มีเหยื่อ อุ้ยกูบอกแล้วว่าไม่ต้องใช้เหยื่อก็ได้ครับผม ไม่ต้องใช้ มา ตื่นได้แล้วป่ะ มาเร็วๆรอ แปรงฟันเร็วๆด่วนด่วน7 โมงแล้วเร็ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดอุดรบ้านเกิดของผมเองนะครับเดี๋ยวเรารีบไปทำข้าวจี่กันนี่คือตื่นเร็วที่สุดแล้วพยายามจะตื่นให้ฟ้ามันแบบมืดกว่านี้แต่ว่าแบบมันทำไม่ได้จริงๆชีวิตสตรีมเมอร์นี่คือกูตื่นเร็วที่สุดในชีวิตแล้วนี่ก็7:30แล้วนะครับตอนนี้ผมก็ก่อไฟไว้แล้วเรียบร้อยนะกิจกรรมแรกของเราวันนี้เลยเดี๋ยวเราพาแฟนมาทำข้าวจี่ นี่ครับ ผมยังมาทำข้าวจี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นไข่ ผมก็ไม่ได้กินข้าวจี่มาแบบนานมากเลยนะที่กรุงเทพก็เห็นมีขายบ้างแต่ไม่ได้กิน นี่แค่นี้ก้อนแค่นี้พอ เดี๋ยวผมย่างให้มันแข็งๆก่อนแล้วค่อยไปทาไข่อันนี้คือผมตื่นเช้าที่สุดแล้วนะครับประมาณ7 โมง ตอนแรกอะว่าจะตื่นให้ฟ้ามันมืดเว้ยแต่ว่า สตรีมเมอร์ตื่นเช้าได้สุดแค่นี้ คือวันนี้ที่ผมรีบตื่นมานะครับคือผมจะพาแฟนผมทำกิจกรรมลูกสะใภ้อีสาน 1 วันหรือแบบกิจกรรมที่ผมเคยทำตอนเด็กกันแหละเด็กบ้านนอกทำอะไรบ้าง วันนี้เท่าที่ทำได้นะครับ และนี่คือผลงานข้าวจี่ของผมครับทุกคน <laughs> ไอ้สัสโคตรเหี้ยข้างในมันน่า จะกินได้อยู่ข้างนอกมันดำเฉยๆเดี๋ยวกัดแค่ข้างนอกออกแล้วก็กินข้างในเดี๋ยวผมชิมก่อน เอ้ยเรายังไม่ชิมให้แฟนเรากินก่อนดีกว่าแฟนผมไปแต่งตัวอยู่เดี๋ยวเขากินบนรถเราจะไปตลาดเช้ากันไปซื้อของมากินกันเพราะว่าอันนี้ไม่น่าจะกินได้ขนาดนั้น
กัดได้เลยใช่ไหม
กัดได้เลยเอาตรงที่ไม่ไหม้อะ
นมจะกินกัน ถ้าอันนี้ที่เคยกินอ่ะเคยกินที่กรุงเทพเหมือนกัน คาวกว่านี้
คือจะบอกว่านี่ไม่คาว
อ๋อรสชาติเหมือนอะไรกูรู้แล้ว
เหมือนอะไร
มันหมูหยองมันหมูหยอง
หมูหยองเหี้ยอะไรมึงบ้า
จริงๆ
เอาดีๆ
เออกินเถอะตรงไหนก็ได้ไม่เก็ตเถอะกูกินอ่ะ ความรู้สึกไหมเหมือนหมูหยองไหม จริงเหรอ
มึงเพ้อแล้ว ตอนนี้เรามาที่ตลาดเช้าของอำเภอก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านผมประมาณ4โลนะครับไม่ได้ไกลมากก็จะมาดูว่ามีอะไรซื้อกลับไปกินเพิ่มได้ไหมแต่จริงๆเมื่อกี้มันก็อิ่มแล้วนะแต่ว่าอยากมาไม่ได้มาเลยตลาดเช้า ไปดูหน่อยว่าเขาขายอะไรบ้าง ทุกคน ก่อนที่เราจะไปหาปลาเราก็ต้องแต่งตัวให้มันแบบว่าเข้ากับอีสานบ้านเรา
อะไร ชุดประจำภาคเหรอ
ชุดประจำภาคทุย ไม่ดูแต่ร้านเสื้อดูเลย เสื้อผู้ชายอยู่ตรงไหนครับตรงนี้เนาะ นี่ ผมอยากได้เสื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เสื้อแขนยาว
<laughs> เขาเรียกว่าเสื้ออะไรวะ
เสื้อถุงปุ๋ย
แขนยาว
นี่ไงแบบจำๆมาอย่างเงี้ยเหรอ
แบบคนงานใส่อย่างสิไหม
อ่าอ่า
เขาใส่กันทั้งสีป่ะ เออ เอาสีอะไรนี่อันนี้มันไม่มีลายอะไรเลยนะ อันนี้ใส่ได้จริงแล้วนะ
อันนี้นึกว่า Uniqlo เลยนะเนี่ยเหมือนเลยนะ
ฮะมัน Uniqlo อันนี้ไม่ใส่เดี่ยวนะครับ
ยูนิโค <laughs> มันคนละลายอ่ะ
งั้นเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
เพราะว่าอันเนี้ยที่มึงเคยชอบใส่ใช่ไหมถ้าเป็นเสื้อแบบเนี้ยลายสก๊อตอะ
นี่คือเสื้อแบบสมัยก่อน ที่ผมชอบใส่เป็นเสื้อที่ ผมโดนทิ้ง เสื้อตัวนี้เลย เพราะผมแต่งตัว อย่างนี้เขาเลยแบบผมโดนขำเนี่ย นี่เราได้ชุดลูกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น ดาบทรนง คงกระพันชาตรี แล้วก็ ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันด้วยปะ และตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอาจจะแต่งออกมาแล้วแบบแปลกตาแบบอาจจะไม่เข้าไม่เหมาะอะไรแบบ ก็ ทนดูไปก่อนนะ คือแบบไม่ค่อยให้
น่าไม่ให้เนอะ
หน้าไม่ให้ หน้าไม่ค่อยให้เท่าไหร่อ่ะดูแฟนผมแต่งแล้วอ่ะหนึ่งสอง เชียว อ่ะยืนหน่อยแล้วเรายืนหน่อย
ไงคอสตูมวันนี้
น่ารักใส่สบายไหม
มันโคตรสบายอ่ะจริงๆใส่หน้าเอาไปใส่นอนมากอ่ะโคตรเหมาะอ่ะมึง
เด้อพี่น้องข้าวเหนียวแซ่บๆฮ้อนๆ ดมทำไมดูจากสีส้มตำร้านนี้จากผู้เชี่ยวชาญการกินตำบักหุ่ง ผมกล้าพูดเลยว่าแบบเนี้ย
แซ่บ
อร่อยแน่นอน กินอร่อยแน่นอน
confirm
confirm
เขาเรียกอะไรนะสะเดา
เขาเรียกอะไรดอกสะเดาคือตอนเด็กเคยกินแล้วแม่งโคตรขมอะถ้าผมบรรลุกินไอ้นี่ได้แสดงว่า
ขม แก่แล้ว <laughs> คนแก่จะกินขมได้มึง มันปรุงรสไปแต่ไข่ทำไมสีมันไม่ขาวเหมือนแบบ
นั่นน่ะดิที่สำคัญเนี่ยคือต้องกินกับอันนี้คือตอนเด็กอะกินเพราะไอ้น้ำจิ้ม
เอาจริงกูไม่เคยกินไข่ต้มกับไอ้น้ำจิ้มไก่นะ
อันนี้เรื่องจริง
เออกินแต่น้ำอะไรอย่างงี้ต้องกินกับแม็กกี้ป่ะ
อีอะไรแม็กกี้คืออะไร
ไข่ต้มกับน้ำจิ้มไก่คืออะไรก่อน
อ่ะงั้นชิมก่อน
ดิบซอส
แค่นี้ก็รู้ถึงความอร่อยแล้วแบบอีสานอีสาน อ่ะ เวอร์เวอร์มึงนี่จะคอยอ้วกอย่างเดียว
ก็ไข่แดงปกติ
แล้วมึงจะเวอร์เป็นอะไรไข่มันรสไม่ปกติ
มัน ใช่มันไม่ใช่ไข่ไก่ที่ปกติเท่าไหร่
ใช่ อันเนี้ยตับ
อันนี้อะไร เดี๋ยวแล้วเขาเอาเส้นอะไรมาพันใบไม้ไว้ด้วย
ไส้
ก็คือ
ไก่
ไส้พร้อมตับพันอยู่ในนี้อันเดียวกัน
ไส้ไก่เปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
ไส้ไก่กับตับไก่มันก็รสชาติเหมือนกันเลยแค่รูปแบบไม่เหมือน
ลอง
มึงไม่กินก่อนเหรอ
มากูเจ็บปาก
ทำไมให้กูประเดิมอ่ะ
ลอง
เผ็ดปะเนี่ย
เนื้อกินแรงไหม
ไม่แรง อร่อย
กินได้อร่อยอีกแล้ว
อันนี้อร่อย
งั้นเรากินแค่นี้แล้วกัน
แต่เผ็ด
เดี๋ยวผมขอกินแค่นี้ก่อนทุกคน แกะเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด และตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะผมเพิ่งตื่นเดี๋ยวเราทำกิจกรรมต่อไปนะก็คือการหาปลากันดีกว่าตอนนี้เราก็มีเรืออ่ะดูเรือดูเรือนี่เรือ เราเตรียมเรือเตรียมเบ็ดไว้แล้วอันนี้จะเป็นเบ็ดแบบว่าปักไว้ข้างสระแล้วก็ใส่อะไรนะใส่ไส้เดือน นี่เราแต่งตัวลูกสองคนอ่ะยืน น้องเวลลูกชายคนแรกนี่น้องแวน ใส่เสื้ออะไรเสื้ออะไรมันคืออะไร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เดี๋ยวเราเอาเบ็ดไปเขาเรียกว่าอะไร ใส่เหยื่อแล้วก็ปักไว้แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัวจากเบ็ดแล้วก็จากการหาอี
ชิมก่อนดิอะไร ไอ้
มันดิ้น
บ้าปะเนี่ย
<laughs> มันดิ้นแรง
มึงอย่าสะบัดอย่างนี้ดิ เฮ้ย
โอ้โหนาวากล้าจับ <laughs> วางไว้ กูไม่จับแล้ว อ่ะ มึงมันน่ากลัวอยู่นะ อันนี้น่าจะตายปะ ฮะ
ตายอะไร เออ เดี๋ยวแล้วถ้าตกปลามาได้จะได้กินไหมเนี่ย
แต่จริงๆอ่ะกูมีวิธีเว้ย กูเคยตกตอนเด็กอันนี้เรื่องจริง
อะไร
กูไม่ได้ใช้ไส้เดือนกูจำได้ละเอ้ยทุกคนระหว่างที่เรารอเหยื่อของผมนะตอนนี้เราตกได้2
เออ
ตัวแล้ว
ตัวใหญ่ๆ
แต่ว่าผมอันนี้ใช้อะไรไส้เดือนเจ้าฝ่ามืออันนี้เขาเรียกปลาอะไร
มันดี
อ๋อปลานิลอันนี้คือผมจะไม่ทรมานสัตว์นะแต่ว่าเมียทำไป ไปลองตก จะใช้เวลาแค่ไหน แม่กับลูก
ใครตกได้ก่อน
ใครตกได้ก่อนคนนั้นจะได้ 1,000 Robux
ว้าว ไม่เอามันได้ไหม
เร็ว เริ่มเลย ก็รอมันกินเอ้ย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  โคตรเร็วได้แล้ว แล้วเวลไส้เดือนหลุดแล้วไหมเหรอ
ว้าย
ใจเย็น ให้มันกระตุกนานๆเลยปล่อย
เอาไปแล้ว
เอาขึ้นดึง เอ้ยเหลือนิดนึงอ่ะ กูไม่รอเหยื่อกูแล้วอ่ะกูลองบ้าง อ่ะผมลองบ้าง
เฮ้ยดึงเบาพี่แบงค์ในไมค์ครับยังดึงแรงได้เลย
ในไมค์ครับยังดึง เอ้ยเดี๋ยว <laughs>
ถ่ายให้
อะไรวะ
เวลริมไปปะเวล
ใครมาทิ้ง
ยึบ
โอ้โห ตัวเบ้อเริ่ม
เฮ้ยมันก็ได้ยากอยู่นะเนี่ยไหนมาลองนี่ครับเหยื่อ
อันนี้เหยื่อเยอะเลยนะ
มันต้องดึงเหรอ
เบาๆเองไม่เห็นต้องดึงมาก โอ้ ทำบาปไม่ขึ้นหรือเปล่า วันนี้จะได้กินหรือเปล่า พี่หมา
ดูนะผมจะทำแบบว่าไม่มีเหยื่อ เวลเอ็นเยอะไปแล้ว
ดึง เอากล้องไปถือไปทางนั้น
ดูลูกดีๆผมตกแบบว่าไม่มี อุ้ยกูบอกแล้วว่าไม่ต้องใช้เหยื่อก็ได้ครับผม <laughs> ไม่ต้องใช้ก็ได้ไอ้ควาย
แล้วเราจะใช้เหยื่อทำไมให้เปลืองวะ
อุ้ยอันนี้เกือบแทงตาโอ้น่าสงสาร เดี๋ยวไปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย คือผม เดี๋ยวผมค่อยปล่อยนะทุกคน ไม่ได้เอามากินนะมันตัวเล็กเกิน และนี่คือผลงานล่าสุดของเรานะครับได้ทั้งหมด1 2 3 4 6 ตัว นี่เรากำลังเตรียมเขาเรียกว่าอะไรคนอีสาน
ยกยอ
ฮะยกยอ ทุกคนตอนนี้เหยื่อเรามาแล้ว ไอเชี่ยไม่มีวี่แววปลาเลยว่ะแต่อาจจะด้วยสระที่ทำตอนนั้นอ่ะมัน ปลาเยอะกว่านี้มั้ง สงสัยต้องใช้เสียงล่อไป หันหน้ามา ทุกคนตอนนี้ มาถึงวิธีที่เราทำต่อไปก็คือหว่านแหคือผมก็เกิดมามันก็ไม่เคยหว่านหรอกเดี๋ยวเราลองหว่านดูครับ
หลบคอ
นี่ นี่
อ้ามันไว้
เนี่ยรอบนอกเดี๋ยวดูมือ
ดูไงว่ารอบนอก
ตืบตืบเอาแต่รอบนอกเนี่ย
อ๋อจับ
แล้วรอบใน
ไม่ต้องปล่อย
อ๋ออันไหนลองปล่อยเดี๋ยวปล่อย
จับไว้
ยิบยิบยิบลงมาทีละที
ไปเย็บไปเรื่อยไม่ใช่
ต้องกำไว้ที่มือด้วยเพราะว่าเราต้องจับอย่างนี้แล้วอ้ามันออก
ต้องกำไว้ด้วย เพื่อที่จะเหวี่ยงไง
เออ
เนี่ยจับอย่างนี้เดี๋ยวดูหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยกำไว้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 ไปเรื่อยๆ
จีบมันไปเรื่อยๆ
อีกไปเรื่อยๆ
ไม่มึงต้องจีบดีๆนะ
ช่างแม่งเลยไอ้เหี้ยไป
เอ้ย
มันก็กลางอยู่นะกลางอยู่
กลางแต่มันไม่นี่ไง
มันกลางมันกลางไม่รอบ
ไม่กลางสุด อ่ะทายกันว่าจะได้กี่ตัว
3 ตัว
เก็บว่ากี่ตัว
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย1 2 3
ผมมีปลาติดประมาณ20 ตัว
โอเค
ไม่ได้ตัวหนักปะ
เป็นปลาลม มดเจ็บโอเคครับตอนนี้เราก็จะพายเรือผมจะเป็นกัปตันเรือ
How you care you
เราเหมือนมาท่องเที่ยวไม่ได้เหมือนหาปลาชุดชูชีพแบบมึงมานั่งไหมกูพายเดี๋ยว
ทำไมก็ได้อยู่ปะมันก็ไปอยู่นี่
ไหวนะ
เออ เดี๋ยวมันก็อยู่กลางๆแล้วค่อยไปโยนไง
ตอนกูโยนกูว่าเรือคว่ำแน่เลยวะโยนแบบมั่ว แบบมั่ว
ไม่กลางเลยมันไม่กลางออกเลยมันจะได้ไหมอะมึง
ไม่โดนหรอก
ไม่ได้ไม่ได้มึงอันนี้ไม่ได้มึงไม่กลางมึงต้องจับตะเข็บอย่างที่พ่อว่าเอ้าหมุนเลยคราวนี้
ฮะ งั้นเราก็กางมันตั้งแต่แรก
มันก็ไม่กลางอยู่ดีมานี่มาทำให้มันหนักปะ
หนัก
หนักเหรอ
หนัก
โอ้
เฮ้ย รู้สึกได้ถึงปลา
ปลาบ้าอะไรเหรอ
มึงดูกล้องก่อนได้
ได้อะไรได้หินนะ
มันหวานยังไงให้ได้วะ
ไม่มึงต้องแหกไม่ได้มึงต้องแหกก่อนมันเป็นปิดอยู่เลยเนี่ยดูดิมึงไม่อ้ามันให้เป็นแบบ
อ๋อมันปิด
เออ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มึงมันไม่ใช่ทรงนี้มันต้องอ้าก่อน
มันไม่ใช่ตรงนี้
ดูดิยังเหลือตั้งกอง
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โยนลงไปดินั่นน่ะเอาปลายลงไปให้หมด
ไม่เอาแล้วไม่แดกแล้ว
กูอยากลองทำอ่ะ
มึงทำ โยนหานปลาให้ มึงจับได้ตัวหนึ่งมึงเอาไปเลย
ตัวเท่าไหร่
ตัวละ50,000
ปล่อยมือข้างนี้ด้วยเนาะ
ปล่อยหมดเลย
1 2 3
โอ้
กินชานาเต็งเน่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 ง
ทุกคนเราได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วนะครับตอนนี้นี่เป็นยกยอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราโยนลงไปจะได้ปลากี่ตัวเอาอาหารมาเดี๋ยวโยน ลงไปลึกๆคิดว่า จะได้กี่ตัวครับ
โหอันเนี้ยเยอะอยู่เพราะมันแค่ตักขึ้นมาดูดินี่ก็เป็นลูกปลามากินเต็มเลยเนี่ย
ยกไหวเปล่า ช้าๆเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดช้าๆโอ้โหเอียงลงหมดวะเนี่ย
อุ้ยเห็นว่าไม่ต่ำกว่า10 ตัวจริงๆ
อุ้ย ได้โคตรเยอะตัวละ50,000ว้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ว แต่มันเป็นตะข่ายที่บางมากเลยนะโดนนิดโดนหน่อยคือเป็นรูเลย
ปลาหลุดออกมาจาก
ปล่อยไป
ฮะ
ปล่อยไปอ่ะปล่อยเลยแต่เอาปลาที่เราเก็บได้เมื่อกี้มาปล่อยก่อนเราไม่ได้จะกินอยู่แล้ว มา
นี่ไง
เราหาได้จากการตกทั้งหมดเมื่อกี้
จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ปล่อยไปแล้วป่ะ
ใช่ใช่มีเยอะกว่านี้เราปล่อยไปแล้วนี่
อันนี้ได้จากการเกี่ยวเบ็ด
ได้จากการเกี่ยวเบ็ด
<laughs> ไม่ใช่ ตกเบ็ด
1 2ตัวนี้ตัวใหญ่ 3 4 5และตัวสุดท้าย บายบาย เจ็บไหมลูกขอโทษนะนี่
โอ้โหกล้าพูดที่ไม่ตั้งใจ
เอาน้ำคืนด้วย ไปพายเรือกลับฝั่ง เดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ก็คือ มันมีการละเล่นหนึ่งตอนเด็กผมชอบมากมันคือการปั้นบอลแล้วชนกันบอลใครแข็งแกร่งที่สุดอันนี้คือตอนเด็กโคตรชอบเลยมันแบบ
คืออะไรวะ
เดี๋ยวไปดูรอดูครับ ทุกคนผมเจอแล้วคือตอนเด็กผมชอบเล่นไอเด็กบ้านนอกแบบชอบเล่นมากอันเนี้ยก็คือปั้นบอลแล้วชนกันเว้ย ทำให้ดู ถ้าจำไม่ผิดนะเขาน่าจะทำนี้ แต่จริงๆอ่ะมันจะเป็นดินที่ไม่มีหินอย่างนี้นะอันนี้มันมีหินเจาะรูตรงกลางเป็นภูเขาไฟ อันนี้เป็นเสียง sound effect แล้วก็เทน้ำไป
เยอะขนาดไหน
เฮียเหม็นตด สัตว์ไม่ใช่ละไม่เอามือ
อืม
แล้วเราก็เนี่ยเขาก็จะอย่างเงี้ยดู ใช่ไหมเขาก็จะเอาตรงนี้ออกก่อน ตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ นี่ โอ้ยากพวกนี้แม่ง แล้วก็หยิบตรงนี้ขึ้นมา แต่จริงๆ ก็ไม่ต้องมีรูเหี้ยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะก็หยิบแบบ <laughs> ดินเปียกมาปั้นเลย แต่ว่ามันจะไม่ได้เปียกมากขนาดนี้ปะแต่ถ้าชื้นมากมันไม่ติดนะ นี่เริ่มละเห็นนะ มันร้าวเราต้องเชื่อมข้างในแล้วก็เอาทรายโปรย นี่ใช่ป่ะแล้วเขาทำไงรู้ป่ะเขาก็จะเอาวางไว้แล้วก็
แล้วคุกเบอร์เกอร์
เขาจะเรียกว่า ขั้นตอนการหมัก พอมันเสร็จเขาก็ต้องมาลูบเนื้อนอกออก ลูบเนื้อนอกออกเว้ย แล้วมันจะเผยถึงชั้นที่แข็งแกร่ง แล้วเขาก็ต้องลูบจนมันแบบ สีแบบเลื่อมๆอ่ะเข้าใจปะแต่ตอนนี้ไอ้เหี้ยของกูจะแตกแล้ว อ่ะผมทำสาธิตให้ดูแล้วกันอ่ะเขาจะลูบจนแบบถูไปอ่ะจริงๆมันจะไม่แตกอย่างงี้นะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ ดินมันไม่ได้ ดินมันจะไม่ใช่สีนี้ อันนี้ดินอาจจะแบบ อ่อนไป แล้วเขาก็จะเอามาชนกันสรุปกูนั่งทำตั้งนานทำไม่ได้ครับทุกคน Mission fail
สรุปกูนี่แหละลูกอีสานตัวจริง มึงมันตัวปลอม
1 hour later.
แต่ตอนนี้กูไม่อยากชนละกูทำยากอยากเอาไปเผามากกว่าอยากรู้ว่าจะแข็งโป๊ก
อุ้ย ไม่เอาจะเอามาชนไปดูการละเล่นมึงต้องชนดิ
ไม่เอา อ่ะลูกไหนแข็งแกร่งแล้วค่อยเอามาเผา
เออ
มันน่าจะมีลูกหนึ่งที่ไม่แตก
เดี๋ยวเข้ามาใหม่มา
มาเรามาชนกันเลยดีกว่าตรงไหนดี ข้าคือ ราชาเบรดบอล
ข้าคือราชินีเบสบอล
มา 1 2 3เฮ้ย
เฮ้ยลาวอ่ะ
เฮ้ยบุม เฮ้ยเฮ้ยบุม
เอามึงบุบปะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยของนี้นิดนึง
เดี๋ยว1 2 3
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยุบแล้วอ่ะ
5 วินาที5 4 3 2 1 0 มารอบนี้ผมจะเผด็จศึกครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ออกแรง
เดี๋ยวแต่กูปั้นสองลูกเลย
มาไม่สนใจอย่า
ว่า
มึงเลือกแล้ว1 2 3
ว่าจะ
เอ้ย
มึงไม่แตกเลยเหรอ
บุบนิดนึง
ล้าวแล้วอ่ะ
เฮ้ยยัง
เว้ย
ได้อยู่
เดี๋ยวไปซ่อมก่อนเร็วเร็วเร็วเราต้องมาซ่อม
แต่คู่นี้กูอดเผาเลยนะกูว่าอยากเผาอยู่ เอาแล้ว5ฮะ เมื่อไหร่มึงจะแตกวะ
แตกยากว่ะมึงโทษที
1 2 3 2 3 เอ้ยแชมป์ครับผม
เละเลยพี่ไม้
ลาวนิดหน่อย เดี๋ยวไปเสริมแกร่งด้วยการเผาเดี๋ยวเราเอาผู้ชนะของเราครับมาเผาไฟ เรามาดูกันว่ามันจะระเบิดไหมโอ้ เอาละ
แล้วฟังเกี่ยว
มันก็คงเป็นหลักการเดียวกับดินเผานะทำให้มันแข็งแกร่ง
อาจจะ
ว่าปั้น
หลุดไปแล้ว